สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายจีจีหรือ Galaxy Gamer นะฮะอันนี้อยู่ในเกมของ Godsu นะครับผมมันเป็นเกมที่แบบว่าโคตร Open World นะแบบน่าจะสนุกโคตรนะอันนี้อะไรเนี่ย กดแท็บนะฮะ แล้วก็จะสอนเราเล่นเราเล่นใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อ อะไรเนี่ย Land ครับ The Land นะอันนี้เป็นเกมแต่ว่า เห็นมีคนบอกว่าสนุกนะผมก็ลองมาเล่นดูครับผมอะ อ๋อเป็นแบบเป็นเกมแบบพระเจ้าสร้างโลกอะไรเงี้ยผม เมื่อก่อนผมก็เคยแบบว่าเห็นคนเล่นอยู่ฮะก็ น่าหนุกดีผมก็มาเล่นนะฮะ งอ วงกลม อ๋อ I am a god อ้าวสร้างเกินเว้ย ช่างแม่งฮะไม่สนนะ นิ้วผมใหญ่ฮะมันจิ้มยาก เกมใน Android อ่ะ เป็นเกาะที่สวยมากนะครับ อ๋อนี่เหมือนเป็นพื้นดินขั้นที่สองนะฮะ มันก็จะสอนเราเล่นนะตอนแรก อะไรเอ่ย อ๋อให้กำจัดออกไป ปี มันเล่นยากจัง อ่ะมันเคลียร์ตรงไหนเนี่ย เหลือตรงนี้ มันก็สอนเราเล่นนะตอนแรกอะ ยังไม่พร้อมทำเลงเล่นต่อไปนี่ก็อัดคลิป อ่า Homeward now follow Tap hot to ตอนนี้มีคนจมน้ำ อ๋อ ช่วยชีวิตคนครับผม อะไรเนี่ย อีฟกับอาดัม <laughs> กอดกัน เป็นผู้ชายกับผู้หญิงคนแรกในโลกหรือเปล่า follow เด้อ ขอบคุณพระเจ้าอ๋อตอนนี้ครับเราเป็นพระเจ้าครับผมอะ เหมือนไอ้สองคนนี้จะเป็นมนุษย์โลกนะฮะ แล้วก็เป็นพระเจ้าครับ อ่ะไปไหนแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาจะเอาจะ โอ้ชิต โอ้ย ไปแกล้งมันเฉย เคมเดอะดีฟอ๋อมีการอ๋อยืดขึ้นง่าย เป็นพระเจ้าครับผมอะ สนุกสุดๆหยุดไม่อยู่ ตรงไหนฟะ ฮะ อ๋อสองนิ้วนะในการ เอ่อ move การการ เอ่อกล้องแคมเมรานะฮะแล้วก็ซูมเข้าซูมออกได้ โอเคอ๋อนี่อยู่ในเกาะฮะเป็นเกาะเกาะหนึ่งครับผม โอ้ ผมมาจัด looking for page for home โอเคครับ แล้วก็ follow ตามคนนี้ไป อ๋อ ทำทางเดินให้เขา โอเค วิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่ง ตรงนี้ไม่สามารถ อ๋อ มันพื้นที่ลึกเกินไปนะ อยู่ใต้น้ำ ไม่สามารถจับได้ อ๋อ จะไปต่อครับ อ่า ก็ช่วยเขา เอ๊ะดีใจเลยไปเร็ว กูคือพระเจ้า เออ อื้อหือ แมลง เพชรพิมันโอเค ทำทางเดินให้ขึ้นเนาะ โอ้โห โอ้ ต้นไม้ เออ ต้นไม้หาย อ๋อ เป็นแบบนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตามฟาโร่ไปฮะ เอ้ย ทำทางก่อน โอเค สองคนนี้ก็จะไปไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย อือหือ เฮ้ย รอ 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 รอเพื่อนบ้างดิ รอไอ้ผู้ชายบ้าง เออ run off option ชี้ไปไหนล่ะเฮ้ย อ๋อ โอเค ตรงนี้ก็มีหิน ตรงนี้ก็มีทางเดินไป เอา ต่อให้ อันนี้ก็มีอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ต่อไป เฮ้ย มูฟ มูฟ กล้อง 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 เอา เฮ้ย กล้อง อ๋อ Follow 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 love this island เป็นเกาะที่ดี อะไรอย่างงี้ อ่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าก้มหัวลง แล้วก็ยังไง ไนท์ อ่า แต่ตกกลางคืน ก็มีที่พักอยู่อาศัย กดค้าง อ๋อ โอเค Can building สร้างที่อยู่นะ ก็สร้างที่อยู่เพื่อให้คนพวกนี้อยู่ อ๋อ เขาก็จะสร้างบ้านเองฮะ เราก็เป็นแค่พระเจ้าครับ คอยช่วยเหลือ อ๋อ ถ้าสร้างสองคนจะเร็วขึ้น อ๋อ โอเคครับ เข้าบ้านไปกินตับมาแล้ว เป็น building hot อ่าฮะ Lock the disrupt cannon โอเค กดค้างทำลาย For the builder อ๋อ อ๋อ ใส่เสื้อผ้าครับผมฮะ เขาก็จะไปเป็น builder นะ ไปสร้าง สร้างบุงสร้างบ้านต่อไปนะครับ เอาวาง ตับตับตับ เฮ้ยยะ ก็รอเขาสร้างเสร็จนะ โอเค แล้วไงต่อ follow นะ วิจิตรพอเลย x อืมโอเค ไอ้นี่ก็จะเข้าไปอยู่ในบ้าน build about shooter อ๋อโอเค อ๋อ เหมือนจะบ้านจะอยู่ได้คนละหลังนะ ตอนนี้เราก็มีสี่คน อ๋อ ยังไง ที่อยู่คือบ้านหนึ่งมันเก็บ ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำ อ่าฮะ แสบหลามสล็อปหมายความว่าไง ให้ปิด อ๋อ ให้ปิดพื้นที่ ให้ปิด ก็คือให้เขาให้เราสร้างบ้านต่อไปนะ แล้วก็ โอ้ย อะไรเนี่ย ตรงนี้สร้างบ้านไม่ได้หรือ อ่าไงเอาไปสร้างบ้าน ออกไปคนหนึ่งแล้ว แล้วก็ เขาก็สร้างสามัญก็ ตบตับตบตับ นี่บ้านเต็มอะ บิลเดอร์ข้างบน บอชูโยบอเดอร์ฟีแบ็กอ่า โอเคครับผม นี่ก็จะเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ก็จะมีอยู่ ฝั่งนี้ก็จะมีบ้านคนเพิ่มฮะ อันนี้ก็จะมี ห้าคน อ้าว หกคนครับ ก็คือบ้านหลังหนึ่งจะมีสองคนว่าง่ายๆ โอเค แล้วก็ภารกิจเราให้ทำอะไรอีก สามพอดอะไรเลย ตอนนี้มีอะไรเลย อ๋อ บูชา เฮ้ มันเป็นชนเผ่าคนสมัยก่อนนะ ก็เออทำลายหิน แล้วมี มันคือ คือเขาให้เราสร้าง คนเพิ่มหรือยังไงอะไรไง ไม่เข้าใจ เคลียร์พื้นที่ออกสิ อ่า ก็สร้างบ้านตรงนี้ได้ แล้วก็สร้างให้ผมจัดไป แต่เขาคงให้สร้างเราให้เราสร้างบ้านจนเต็มสิบคนแล้วมั้ง นี่ก็เคลียร์พื้นที่ออกก่อน โอเค สร้างได้ ก็สร้างบ้านแล้วหนึ่งอ่า อ่าทำไมบ้านหันไปทางนู้นล่ะเนี่ย เจ็ดแล้ว แปดคนแล้วอีกสองคนก็บ้านหลังนู้นเสร็จนะครับผม จะเรียกเป็นบ้านหรือกระท่อมก็กระท่อมแล้วกันนะฮะ ไม่น่าจะเป็นบ้าน เมื่อกี้เราก็เดินมา โคตรไกลใช่ไหม เดินมาตั้งแต่ตรงนี้ เดินบุ้มบุ้ม โอเคครับก็ครบสิบคนแล้วนะฮะ ก็จะมี การ์ด โผล่ขึ้นมา จิ้มเข้าให้ อ่า unlock นะผมอะเป็นบ้านหลังเป็นกระท่อมใหม่ฮะ อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้คือ โง่ อะไรเอ่ย ดูสิ อ๋อ เข้าใจละ แล้วก็อ๋อมีสิบอ๋อ ถ้ามีสิบคนเราก็จะได้ นี่พอเข้าใจอยู่ นี่ก็จะเหมือนเป็นการลากเข้าไปเพื่อปลดล็อก อ๋อ เป็นการปลดล็อกนะผม เราก็จะได้มาแล้ว ส่วนอันนี้ คือยังไงอะไอไม่เข้าใจ เข้าใจไหม เป็นพระเจ้ามันลำบากนะครับ โอเค เมื่อกี้ก็ได้บ้านหลังใหม่มานะ เป็นกระท่อมหลังใหม่ เรียกติดปากบ้านอีก เฮ้ย อะไร เก็บ มันจะเปิดไม่ได้นะกล่องพวกนี้ อันนี้ อันนี้นี่เปิดได้ไหม ยังเปิดไม่ได้นะ มันจะอยู่อีก ยังแมปไม่เปิดนะหมอ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะ โอเค เรากลับมา เออ ซ่อนอยู่ เห็น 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 เกมมันซ่อนอยู่ เฮ้ย เอาไม่เก็บไม่ได้ เฮ้ย เรามาต่อกันเลยนะ มันให้ทำอะไร Rich สร้างบ้านในอีกสิบหกคน โอ้ตายละ เคลียร์ เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ อ้าว โอเค สร้างได้ จัดไป เป็นบ้านใกล้แหล่งน้ำเลยนะเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต เดี๋ยวสร้างไม่ได้แหลกพอดี ต้องทำบ่อน้ำให้คนอยู่ฮะเป็นบ่อน้ำโอเค ก็กระดึบกระดึบมา โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต โอ้ชิตโอ้ชิต โอเคอย่างนี้ ต่อเติมให้มันสวยๆหน่อยฮะเราเป็นพระเจ้า กระดึบมาอีกไม่ได้เหรอ เฮ้ยไม่ได้นี่ โอเคแค่นี้นะเออ นี่ก็จะสร้างกระท่อมหลังใหม่ฮะ ตรงนี้ก็น่าจะขยับขยับไปหน่อยนิดนึง โอเคไป มันจะมีบ่อนะอ้าวตรงนี้เกะกะ ถ้าเปิดไว้ก่อนก็ได้ เป็น ก็จะมีบ้านเพิ่ม บ้านไอ้กระท่อมหลังนี้เพิ่มกี่คนเนี่ย สิบก็เพิ่มสองคนเหมือนเดิมไม่ต่างจากเมื่อกี้เลย บ้านนี้ก็สร้างสร้างช้ามาก ให้ตายสิไบรอัน โอเคไป เกมนี้คือยังไงเนี่ยให้เราให้เราขยายพันธุ์คน <laughs> ใช่หรือไม่ ขยายพันธุ์มนุษย์แต่ วางไข่วางไข่ เฮ้ยเสียงอะไร งอมี มีมีอะไรซ่อนอยู่ เฮ้ยเข้าไปสิเข้าไป มันยังเก็บไม่ได้นะฮะ ความโหดของพระเจ้ายังไม่แรงพอครับผม แล้วก็สร้างบ้านสิบสี่คนแล้วก็อีกสองคนครับผมก็ครบแล้ว ตรงนี้มีบ่อปลา กบกบบ่อปลาหน่อยก็ดี โอเคมันเล็กลง โอเคขยายขยาย เอาออกเถอะตรงนี้ มันโล่งๆหน่อยเกะกะ โอเคเราก็ได้แคมป์ไฟหรือเปล่า Temple Bonus เป็น วัดเหรอครับ โอ้ โกโก้คัน นี่ก็จะมีอ้อคนก็เปลี่ยนชุดนะมันเป็นชุดเป็น ชุดสีแดง นะครับผมโอเคตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้อัด สิบห้านาทีแล้วโอเคอัดต่อไป นี่ก็จะออกมาทำอะไร สองคน ทำอะไร นี่ก็ผมว่าเป็น เหมือนแท่นบูชาเทมโป อ๋อเฮ้ย แป๊บนึงนะครับผมขอตัวเอ๊ะเก็บมาก่อน เฮ้ยครับครับมาแล้ว เอาต่อต่อต่อ ก็ เอาไงดีเกมนี้มันแบบเล่นไปเรื่อยๆผมก็ขี้เกียจเล่นแล้วติดธุระอีกอะ เอ้ยโอ้ยแต่ว่าวันนี้เหนื่อยมากผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะนนทบุรี นนทบุรี ผมไปเล่นเพนบอลมา แล้วก็ สร้างวัดเสร็จก็แค่นี้แหละหาเล่นอยู่ เกม Godsu ไม่รู้หนุกก็เปล่าครับผมอะ ใครชอบก็ อ่าเป็นที่บูชายัน อ๋อเข้าใจครับเหมือนกันเมื่อกี้เป็นเมืองหนาวอะ ก็กลายเป็นเปิดจุดไฟเหมือนการ checkpoint อย่างเกมนี้ ตรงนี้ก็จะมีของ แล้วก็เก็บของได้แล้วนะ แต่แต่ที่ซ่อม อือหือ ภาษาอะไรอ่านไม่ออกปิดป้าย ตรงนี้จะมี ซ่อน เก็บไม่ได้ อ๋อเก็บได้ละ ได้ที่ซ่อมมาอีกแล้วนะ เป็นที่ unlock เรียกที่ซ่อมเดี๋ยวตบดิน เฮ้ย ตรงนี้ก็เก็บไม่ได้ครับผม เฮ้ยตรงนี้ก็คงจะเก็บได้แล้วผมว่า โอเค อะไรก็ไม่รู้นะครับก็ ทำเรื่องนี้ใครอยากเล่นเนาะ Godsu Godsu นะครับผมมาหาโหลดกันได้ใน Play Store นะครับผมก็ อัด อัดเล่นเล่นไปเกมคลายเครียดนะฮะสร้างบูสร้างบ้านเราเป็นพระเจ้าฮะ มันจะเป็นเกมเนื้อเรื่องฮะอันนี้ก็จะถ้าคนเห็นมันจะเห็นอยู่ใต้ดินอย่างเงี้ย เฮ้ย มันยังเป็นพระเจ้าไม่พอ ตัดต้นไม้ได้ด้วยนะออกมาอันนี้ก็มีที่บูชาใหญ่ๆเพื่อเปิดแมปนะฮะ เป็นเมืองหนาวนะฮะเราจะมีธูปเทียนอะไร ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับกับเกม Godsu นะฮะ ชอบมาก ถ้าใครชอบมากกดไลค์และชอบมากกด sub นะฮะ อย่าลืมกดแชร์หรืออะไรด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อ๋อ